นางทำอะไรเนี่ย
โอ้ลองหมวกอะ
ทำไม
พอดีว่าเขาบอกว่าของที่เขาขายตอนนี้หมดสต็อกแล้วเขาก็เลยเอ่อเรียก ไลน์แมน มาเราไม่อยากใช้หมวก test <laughs> ไม่อยากรอ
ไม่อยากรอ ใจร้อนนะเราอะ
อืมนิดหน่อย
โอ้โหตัวเบาเลยตอนนี้
เท่าไหร่นะ
หมื่นเก้าครับ
หมื่นเก้า ตอนตอนนี้เราอยู่ไหนกันครับ
อ่าตอนนี้อยู่ร้านแพนด้าครับไรเดอร์อ่าอยู่ตรงถนนราชพฤกษ์เนาะ
เออ
อันนี้ผมมาซื้อหมวก ใหม่เอ่อผมของเก่าผมใช้ เวททู อย่างเงี้ยมาดูเวทเวทีว่า มีของไหมถ้ามีก็ผมจะซื้อเลยนะครับ ถ้าหมวกเป็นยังไงก็อาจจะมี unbox นิดนึงติดตามชมนะครับ
นางทำอะไรเนี่ย
โอ้ลองหมวกอะ
ทำไม
พอดีว่าเขาบอกว่าของที่เขาขายตอนนี้หมดสต็อกแล้วเขาก็เลยเอ่อเรียก ไลน์แมน มาส่งของในสต็อกนะครับ
อ๋อ ก็คือของที่โกดังเขารอของมา
ใช่ ใช่เราไม่อยากใช้หมวก test <laughs> ไม่อยากรอ
ไม่อยากรอ เนี่ยคนมันรีบ
ใช่ ก็เลย
ใช่
ก็เลยแบบอืม อ่ะเราก็รอชั่วโมงเดียวไม่เป็นไรหรอกอะไรเงี้ยครับ
ใจร้อนนะเราอะ
อืมนิดหน่อย
อืม
อ่า <laughs> นี่มาเนี่ย
ยังไง
นี่ครับอ่าที่ผมจะซื้อเป็น เวทีตัวใหม่ แทนเวททูของผมที่ผมใส่อยู่นะครับ เพราะว่าตอนนี้เวททูผมใช้ประมาณสามปียังไงก็ต้องเปลี่ยนครับสภาพเน่ามาก
One hour later.
ยังไงครับ
โอ้โห ตัวเบาเลยตอนนี้
<laughs> นี่โชว์
เวทีนะครับ
อ่ะ
อ่าหมื่นเก้า
เท่าไหร่นะ
หมื่นเก้าหมื่นเก้าหมื่นเก้า
หมื่นเก้า
แต่ option ครบเครื่องถือว่าคุ้มมากนะครับ
โอ โอเค
อ่าแต่ถ้าไงถ้า unbox เดี๋ยวผมจะกลับไปที่บ้านเดี๋ยวจะเอา unbox อีกทีนะว่าเป็นยังไงตัวนี้ก็มีรูปแบบต่างจากเวททูยังไงนะครับติดตามชมนะครับ